เองวะ
หอมเนอะ
ปิดไป
เริ่มเก็บแล้ว ใช่มาแดด
พี่ครับที่มาปลูกกาแฟเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นไปเป็นบ้างไหมครับ
เป็นคนชอบกินกาแฟ ก็เลย อยากปลูกลองดู เพราะปกติก็ เคยอยากปลูกอยู่แต่ยังไม่ลองทีมาปลูกแล้วก็ต้อง ปลูกก็ต้องศึกษาดูว่า กาแฟมันปลูกยากไหม ตอนแรกปลูกก็ ไม่สำเร็จครับ คือกาแฟมันต้องการพืชพี่เลี้ยง พอ ร่มพอให้มีแสงประมาณ 60% เนี่ย
อ๋อ ทีแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ครับปลูกแล้วมันตายครับ
อ๋อ แม่นนี่บริหารจัดการยังไงพี่ถึงได้มา
ก็ ปลูกเอาต้องหมั่นดูแล เพื่อมันขาดน้ำไม่ได้
โอ้น้ำสำคัญ
น้ำสำคัญ ต้องให้น้ำ
ครับ กี่ต้นครับพี่เนี่ย
พื้นที่ตอนนี้ประมาณ 4,000 ต้นครับ
4,000 ต้นไปได้ต้นมาจากไหนครับที่แรก
ต้นตัวนี้ได้มาจากกลุ่มเพื่อนนะเพื่อนที่เขาเคยทำที่ภาคใต้มา
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรดีเราก็ปลูก
อ๋อ
ผสมผสานทุกพันธุ์เลย นี่ในแปลงมันมีหลายพันธุ์
ถ้าจะพูดว่าเมืองเลยของพี่นี่ ใหญ่กว่าเขาเลยนะ
ก็ผมอันนี้ผมไม่การันตีครับ
ยี่กี่ไร่นะครับเนี่ย
ตอนนี้27 ไร่ครับ
โอ้โห
เรายังไม่ได้ไปชมของใคร
ดูครับ ครับ
มากเท่าไหร่
อ๋อ
เราก็อยู่แต่ของเราเนี่ย
พี่ผลผลิตนี่ถ้า ปีหนึ่งจะได้ กี่โลครับเนี่ย
ถ้าแล้วแต่ปีที่มันติดผลเยอะครับ
ครับ
มันก็จะแบ่งเป็น แปลงนี้มันก็จะเป็นครึ่งต่อครึ่งเงี้ยมันจะไม่เป็นพร้อมกันหมดคือเราจะ
อ๋อ
ตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ปีนี้แต่งอีกปีหน้าก็แต่งเงี้ยมันจะไม่เป็นพร้อมกัน ก็ประมาณ5 ตันนะ5 ตันเม็ดสาร
5 ตันโอ้
ของเม็ดสารนะ
5,000 กิโล
5,000 กิโลของเม็ดสาร
โอ้
ประมาณนี้
ส่งที่ไหนบ้างครับพี่
ส่วนมากเราจะเก็บไว้ผลิตเองคั่วขาย
อ๋อที่ร้านกาแฟ
ที่เหลือเราก็จะขายเม็ดสารเข้าโรงงาน
อ๋อ
เราจะแบ่ง
ถือว่า ภูมิใจไหมครับเนี่ยวันนี้มาถึงวันนี้
ครับครับครับใจ
ผมเห็นพี่ยิ้มเลยยิ้มตลอดเลยเพราะว่ามัน
ครับคือเราทำมันเป็นยังไงล่ะเรามาเห็นสวนแล้วเราชื่นใจครับ
อ๋อ ครับ
ส่งโรงคั่วแล้วก็ส่งลูกค้าต่างจังหวัด ส่วนมากจะส่งกลุ่มลูกค้าที่ทำงานเกี่ยวกับโรงงาน เพราะว่าพวกนี้เขาจะดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนเยอะ
อ๋อ
กินแล้วให้ประโยชน์ทางด้านคาเฟอีนนะ วันนี้ใช้กินเพื่อทำงาน เป็นกาแฟเน้นกาแฟเป็นอีสานเนี่ย
ครับ
ของเราจะเน้นลูกทุ่ง เน้นอีสาน
ถ้าจะบอกว่าเป็นกาแฟเมืองเลย ที่เป็นกาแฟไทยบ้าน
เป็นกาแฟไทยบ้าน คือดื่มแล้วมันได้คาเฟอีน กินแล้วมันกระชุ่มกระชวย คือไม่กินนุ่มกินละมุนไม่เอา แต่เราก็ละมุนอยู่ ครับ